อามดดำไต่
เล่นเนี่ย
กล้องน้องชื่ออะไรอ่ะ
อา
ฮะ
น้องชื่อน้องฝนไหม
นะอันไหนน้องฝนอันไหนน้อง
ตัวเนี้ยตัวที่ยืนน้องฝนน่ะ
อันนี้น้องฝนอันนั้นน้องฟ้า
อันนี้น้องฝ้ายฝ้าย
ฝ้าย
อันนี้ชื่อน้องผู้ชายชื่อว่าอะไร น้องทอง
น้องทอง
ชื่อน้องทองก็ได้สนุกดี
โอเคน้องฝนน้องฝ้ายน้องทอง
ตั้งชื่อทองดีกว่าเนาะ เนาะ น้องทองเนาะ ง่ายดี ฝนฝ้ายกับทอง
ฝนฝ้ายกับทอง
ดูเขาน้องนี่ไปติดพันเลยอะ
เว้ยเหมือนน้องกับแม่ผสมพันธุ์กัน
ไม่ใช่ ตอนนี้อยู่ที่น้ำแม่น้ำแอกนะครับ ก็กล้องควายจะชนนะครับ เมื่อกี้ขึ้นมาชนฟึบนะครับ
ใหญ่
นี่กล้องอาถ่ายกล้องอยู่นะนี่ คุณผู้ชมอ่ะ <laughs>
ถ่ายเนียนนะ
สงสัยน้องมีลูกเลขหรือไงหรือมีลูกเยอะเหรอ
ตัวตัวแรก
โอ้ยอันนี้ตัวผู้ชายนะเนี่ย
น้องทองตัวแรก
น้องทองคือ
เปลี่ยนชื่อว่าเป็นน้องทองใช่ไหมกล้อง
ใช่ถ้าน้องทองมาหนา
คืออะ
อาคนที่ขายเขาไม่รู้เหรอว่าท้องอยู่
แม่
รู้เหรอเนาะก็บอกเราแล้ว ตกลงซื้อขายกันแบบว่าทอง เออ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 
โอ้ยมันจะเกี่ยวหญ้าทำไมเนี่ย
อืม
เกี่ยวหญ้าอะไรเกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้าเพื่อ
ควายของเรามียาอะไร มียาฟาร์มไหม
ไม่อยากฟรามใช่
มีควายแล้ววัวใช่ไหม
ใช่
ใช่
ไม่ควายแล้ววัว
เออ มันทำอะไรกับกล้องมันเล่นที่ขี้ดินเหรอ
มันจะขึ้นเหรอหรืออะไร
มันอยากมุดขี้ดินแรงๆ อุ้ยไปแล้วไปแล้วน้องฝนดูแล้วเล่นน้ำลึกมากเลย
น้องฝนว่ายน้ำเลย
น้องหาย
เมื่อกี้น้องอยากมาขึ้นพุ่งชุช
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเห็นไหมเห็นไหม
ห้าม
ยศยศ
โจรห้ามชนคนอื่นนะ
ยศ มานี่
น้องฝนใช่ไหมน้องฝนน้องฝ้าย
อืม
น้องทอง
จะขึ้นมาชนเราใช่ไหม
น้อง
น้องทองก็สีทองจริงนะ
นั่นไง
ยศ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 อย่าเพิ่งไป